สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมากับเมนูง่ายๆอีกแล้วกับเมนูข้าวไข่เคลือบกุ้งจ้ะทำไว้ทานเป็นเมนูง่ายๆราดข้าวทานกับพริกน้ำปลาฉ่ำๆยิ่งฟินเลยจ้ะใครที่ไม่รู้จะกินเมนูอะไรเป็นอาหารตามสั่งก็ลองทำเมนูนี้ดูนะจ๊ะสูตรนี้เจ๊หมูใส่พริกลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ดแซ่บจะได้ไม่เลี่ยนแต่ถ้าใครที่ทำให้เด็กๆทานก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะเพราะว่าแค่ผัดธรรมดาก็อร่อยมากแล้วจ้ะรับรองว่าน้องๆต้องชอบกันอย่างแน่นอนเอาล่ะไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเริ่มเข้าครัวกันเลยมาเริ่มที่ขั้นตอนการล้างกุ้งใส่กุ้งลงในภาชนะนะจ๊ะจากนั้นเปิดน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมตัวกุ้งใช้มือช่วยล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ จากนั้นหักส่วนหัวกุ้งออกแล้วก็ปอกเปลือกกุ้งออกได้เลย จากนั้นใช้มีดผ่าหลังกุ้งนะจ๊ะ ดึงเส้นดำหลังกุ้งออกเท่านี้กุ้งของเราก็พร้อมนำไปผัดแล้วจ้า มาต่อที่ขั้นตอนการผัดตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันร้อนใส่กระเทียมโขลก จากนั้นผัดให้กระเทียมเหลืองหอม ใส่กุ้งลงไปได้เลย เปิดไฟกลางผัดให้กุ้งสุกนะจ๊ะ เมื่อกุ้งสุกเล็กน้อยเทซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วตอกไข่ลงไป จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย ใส่พริกไทยป่น พริกแดงหั่น ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วง่ายมากเตรียมไปราดข้าวกันจ้ะนี่ค่ะราดลงบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้น่ารับประทานมากเลยจ้ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยไปจัดเสิร์ฟกันเลยพร้อมทานจ้าเมนูข้าวไข่เคลือบกุ้งกุ้งชิ้นใหญ่กรุบน่ารับประทานมากเคล้าอยู่กับไข่ไก่หอมๆมีรสชาติเผ็ดนิดๆพอเจ๊หมูใส่พริกลงไปด้วยเวลาทานราดพริกน้ำปลาลงไปเล็กน้อยรับรองว่ายั่วสุดๆค่ะลองทำตามเจ๊หมูกันได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊กยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ